เล่าเรื่องความปลอดภัยอย่างไรให้น่าสนใจและน่าติดตาม เคยมีการศึกษานะครับของดอกเตอร์จอห์นเดวิดจาก U of Minnesota ในอเมริกานะครับเขาพบว่าการที่เราเนี่ยสามารถพูดภาษาที่สองได้ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราสามารถเพิ่มรายได้ เพิ่มเงินเดือนได้ถึง เจ็ด เท่าเลยครับในระยะเวลา ห้า ปี และก็มีมากกว่านั้นครับในมหาวิทยาลัยมินนิโซตาเนี่ยได้ทำการศึกษาต่อเนื่องจากเป็นมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับก็พบว่าคนที่ทำงานด้านของสุขภาพและความปลอดภัยเนี่ยถ้าสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ก็จะมีรายได้สูงถึง สิบ เท่าเลยนะครับในระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปี ดังนั้นถ้าเราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกน่าจะเกือบ สิบ เท่าเลยนะครับภายใน ห้า ปี ดังนั้นน้องๆหลายคนเนี่ยที่อยากจะประสบความสำเร็จและก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยย่นระยะเวลาในการที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ มีเงินมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ จากที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้สึกตาลุกตื่นเต้นและก็เชื่อถือครับ ขออนุญาตนะครับเฉลยแล้วกันว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยครับ และก็ดอกเตอร์จอห์นเดวิดเนี่ยก็ไม่มีตัวตน รวมไปถึงไม่ใช่เป็นการศึกษาของมหาวิทยาลัยมินนิโซตาใดๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าหลายคนเนี่ยเริ่มจะเชื่อ สาเหตุที่เราเชื่อเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่ามันมีชื่อมหาวิทยาลัยชื่อดัง รวมไปถึงชื่อของด็อกเตอร์นะครับ และอีกอย่างยังมีตัวอย่างที่แสดงถึงความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าการที่เราสามารถเล่าเรื่องให้มันมีความน่าเชื่อถือ มีตัวอย่าง มีบุคคลสำคัญเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เรื่องที่เราเล่าเนี่ย มันมีความน่าเชื่อถือ และสามารถโน้มน้าวคนได้ครับ เช่นเดียวกันครับ ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ถ้าเราสามารถหาข้อมูลอ้างอิงต่างๆ และมีตัวอย่างที่น่าเชื่อถือ มันก็จะทำให้เรื่องที่เราเล่าเนี่ย มันน่าติดตาม น่าสนใจ และโน้มน้าวให้คนนำไปใช้ นำไปปฏิบัติครับอย่างเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย อันนี้ไม่ได้มั่วนะครับ เป็นงานวิจัยจริงๆของดอกเตอร์สกอตต์เจเลอร์ ซึ่งมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ behavior based เนี่ยมามากกว่า สี่สิบ ปี รวมถึงมีดีกรีเกี่ยวกับเรื่องของ behavior science ก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรม เขาทำการศึกษาเขาพบว่าความปลอดภัยเริ่มที่ภายในไม่ใช่ภายนอก หมายความว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงคนให้สนใจเรื่องของ safety เนี่ยให้เราเริ่มที่ภายในนะครับ ก็คือว่าให้เขาเกิดแรงบันดาลใจ แรงจูงใจ ให้เขารู้สึกว่ามันสำคัญมากกว่าที่เราไปออกกฎระเบียบบังคับควบคุม และจากการศึกษาตรงเนี้ยก็ได้เขียนออกมาเป็นหนังสือ แล้วก็มีหลายคนนำไปใช้ไปปฏิบัติ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างดีครับ เช่นเดียวกันจากประสบการณ์ตรงของผมเนี่ย ผมก็ได้นำหลักการนี้ไปใช้ไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างพฤติกรรมความปลอดภัยด้วย บี บี เอส ปรากฏว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับ รวมไปถึงได้รับความพึงพอใจจากผู้ที่เราให้คำปรึกษานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง จะเห็นไหมครับว่าเมื่อเรามีข้อมูล มีงานวิจัย มีบุคคลที่น่าเชื่อถือได้ รวมถึงมีหลักฐานผลงานที่เรานำไปใช้จริงเนี่ย มันก็นำไปสู่เรื่องของความน่าเชื่อถือ ดังนั้นเนี่ยทักษะในการเล่าเรื่องก็ต้องอาศัยเรื่องของ content strategy ด้วยนะครับ ก็คือกลยุทธ์ในการสร้างเนื้อหา ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ย ผมจะมีจัดสัมมนาหัวข้อที่ชื่อว่า Storytelling ที่ Craft Home พระรามสองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถดูรายละเอียดในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับ แต่มีจำนวนจำกัด ขอบคุณนะครับ